Samsung Galaxy S24 Ultra หลุดสเปคเพิ่มเติมยืนยันจอไม่โค้ง ตัวเครื่องไทเทเนียมอัปเกรดกล้องหลังเป็นแบบกล้องใหม่ แต่ชาร์จไวเพียงแค่ 45 วัตต์เหมือนเดิมนะครับ ก็มารอดูกัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
Ready? So it all
รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน แหล่งข่าวหลุดนะครับ พูดถึงสเปคของ Samsung Galaxy S24 Ultra เพิ่มเติมนะครับ มีการเปลี่ยนใช้วัสดุเป็นสแตนเลสนะ เป็นไทเทเนียมนะครับ แล้วก็มีการอัปเกรดกล้องหลังที่เป็นกล้องใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าจอก็จะไม่โค้งนะครับ ข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยก็จะตรงกับข่าวลือก่อนหน้านี้สำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยมีข่าวสารเกี่ยวกับ Galaxy S24 Ultra ออกมาอยู่พอสมควรเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าจอแสดงผลที่จะมีสเปคเป็น LTPO AMOLED 6.8 นิ้วให้ความละเอียด QHD+ Refresh Rate 120 Hz ความสว่าง 2,200 นิต สว่างสูงสุดนะครับที่เคยมีมาเลย Galaxy S23 Ultra เนี่ยสว่างเพียงแค่ 1,750 นิตเท่านั้นนะครับ แต่จอจะไม่โค้งนะครับ Galaxy S24 Ultra นั้นใช้วัสดุของตัวเครื่องเนี่ยเป็นไทเทเนียมอลลอยแน่นอนนะครับ แต่จะทำตัวเครื่องเนี่ยหนักขึ้นหรือเปล่า อันนี้ต้องมารอดูกันนะ ในส่วนข้อมูลเพิ่มเติมตัวนี้จะเป็น Snapdragon 8 Gen 3 นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของเซ็นเซอร์กล้องนะ อาจจะมี HP 25X รุ่นใหม่นะครับ ความละเอียด 200 ล้านพิกเซล Auto Focus ทำดีขึ้นนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Binning Pixel ด้วยนะครับ มีกล้อง telephoto 50 ล้านพิกเซล Optical Zoom 3 เท่า Ultra Wide 12 ล้านนะครับ Periscope 10 ล้านพิกเซล แล้วก็ในส่วนกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลครับ กล้องหน้าจะใช้ตัวเดิมกับที่ใช้ใน S23 Ultra นะครับ ปิดท้ายด้วย S24 Ultra ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์การชาร์จเร็วนะครับ ที่รองรับอาจจะลือกันว่าไป 65 วัตต์นะ สุดท้ายออกมาแค่ 4-5 วัตต์นะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ มีช่วงเวลาอีกหลายเดือนเลยนะครับ กว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเปิดตัว แต่ส่วนตัวแล้วอยากจะขอให้เปลี่ยนดีไซน์ใหม่อ่ะก็จะดีมากนะครับ เพราะดีไซน์แบบ S23 S22 S21 คือแบบคล้ายๆกันมาหมดแล้วนะครับ ถ้าเปลี่ยนใหม่ได้เนี่ย และเป็นดีไซน์ที่สวยขึ้นพรีเมียมขึ้นตามราคาของเขาก็คงจะดีไม่น้อยเลยนะครับสำหรับมือถือ Samsung สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย